Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่ผมใน Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ dinosaur สุดแสนจะเร้าใจบนมือถือนะผมก็ วันนี้ก็ใกล้ถึงเวลาเต็มทีแล้วนะสำหรับลีกหรือทัวร์นาเมนต์ประจำสัปดาห์ของเรานะผมตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มกับห้าสิบสี่นาทีนะผมพี่ป๊อปมาช้าไปหน่อย <laughs> แต่เรียกว่าก็ยังทันอยู่นะผมสำหรับการที่จะสิ้นสุดลีกนี้นะผมสำหรับตัวม่วงทองแสนวิบวับที่ทุกคนอยากได้นะผมบานแฉ่งในตำนานนะ อซัมผมขอเอาตัวนี้ออกมาก่อนก็แล้วกันคางทูมนะผมโอเค <laughs> เดี๋ยวก็จะไปดูสรุปผลลีกของพี่ป๊อปนะผมว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะอ่ะขอเก็บของก่อนโอ้ยได้ของจัดๆเลยอย่าลืมไปทำกันนะสำหรับ season pass นะผมเหลือแค่สี่วันกันหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะผมก็จะลุ้นรับเจ้าอ่าโบเรอาโรเพสตานะผมนะชื่อเรียกยากชิบหายเลยทีเดียว <laughs> แต่ว่าเรียกถูกก็โอเคอยู่เหมือนกัน <laughs> อ่ะก็ตอนนี้พี่ป๊อปก็ทำการแบบว่า เดือดเดือดเดือดอะเดือดเดือดอะเรียกว่าสองร้อยห้าสิบก็เปิดสองร้อยห้าสิบก็เปิดนะผมโอ้โหสุดจัดจริงๆอ่ะมาดูสรุปผลลีกกันหน่อยดีฝ่านะผมผมอยู่ rank Dominator ว้าวอันดับที่แปดสิบเจ็ดนะผมมีแต้มอยู่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ โอ้โห เรียกว่าดูเดือดมากสำหรับลีกนี้นะผม ผู้นำสูงสุดก่อนผู้นำสูงสุดเนี่ยมีแต้มอยู่ ห้าพันสามร้อยยี่สิบสาม นะผมโอ้โหเยอะมากจริงๆ <laughs> ไม่รู้ว่าจะนำไปไหนนะผู้ลังท้ายนะผมมีแต้มอยู่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม นะผมโอ้โหเรียกไม่ใช่สี่สิบสาม สามสิบเก้า สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า นะผมสองคนเลยทีเดียวก็หวังว่าพวกเขาจะได้นะผมเหลือเวลาอีกน้อยนิดเต็มทีนะอ่ะมาระเบิดศึกเลกันก่อนดีฝ่าก่อนที่จะราจากนะสำหรับเจ้าตัวนี้ผมก็มีแล้วนะอ่า ERliphosaurus นะผมนะ โคตรเท่เลยทีเดียว <laughs> เราไม่ต้องไปหาอะไรไงก็พี่ป๊อปก็ได้ตีตั้งแต่เย็นมาแล้วนะผมเรียกว่าเสีย dinosaur ไปจะจัดเลยทีเดียวแต่ว่าต้องเอาจริงกันหน่อยแล้วละมั้งโอเคเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะผมแล้วก็เอาป้าเล็กสี่นะผมแล้วก็ตัวนี้มาลุยกันดีกว่านะผม ก็เหลือเวลาน้อยนิดจะจัดนะสำหรับทุกคนนะอ่ามีคนถามพี่ป๊อปนะว่าอ่าอยู่ rank bronze ทำยังไงครับไม่ต้องทำไงครับ พยายามสู้ให้ได้อ่า rank rank bronze นี่มัน rank อะไรวะ <laughs> อ่าให้ได้ rank rare อ่า rank bronze ใช่ไหมก็มา rank rare ใช่ไหมอ่าโอเคแล้วเราก็จะได้ dinosaur ไงเรื่องของเรื่องเราก็ได้สองใบด้วยนะครับผมดังนั้นอ่าป้องกันไม่ป้องกันเราแข็งแกร่งอ่าโอเค ก็พยายามเล่นไปเรื่อยๆนะผมไม่ต้องเสียใจนะเพราะว่าทัวร์นาเมนต์ก็มีมาทุกสัปดาห์นะผมดังนั้นลีกนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะผมพยายามสู้ เอ้ย <laughs> โจมตีสองเออเจ็บจุกนะผมเดี๋ยวขอดูนกสองตัวนี้ก่อนรู้สึกว่าจะโหดจะจัดเลยทีเดียวสามพันกับสามพันหนึ่งแล้วกูโดนโจมตีไปสองแล้วป้องกันสองก่อน <laughs> ป้องกันสองก่อนชักกลัวพูดเลยว่าชักกลัวนะผม โอ้โหนี่ผมต้องเปลี่ยนตัวแบบ เรียกว่าจักกระดือยเลยอะถ้าไม่เปลี่ยนตัวจักกระดือยนี่สู้ไม่ได้นะผม <laughs> เรียกว่าต้องเปลี่ยนตัวจะจัดเลยทีเดียวโอเคเอาเนื้อไปก่อนนะผมโดยป้าเล็กสีดีไหมผมว่าต้องป้าเล็กสีไปก่อนนะโอเค <laughs> ฉันขอโทษป้าเล็กสี ไม่อยากทำงี้จริงแต่ว่ามันช่วยไม่ได้นะผม <laughs> สถานการณ์มันโอ้โหแบบนะสุดตึงจริงๆเลยทีเดียว stack ผมก็จะเสียไปเยอะมากมาย โจมตีหนึ่งไม่ตายนะผมป้าเล็กสีเออนั่นแหละที่กูรอคอยละทีนี้ <laughs> stack เต็มจนได้โอเคมาให้มันรู้กันไปว่าใครกันแน่ที่มีความสามารถประกัน <laughs> แต่แกโจมตีสามแล้วก็ฉันรอดแล้วแกตายแน่นอน <laughs> เขาไฟมาเลย โจมตีหนึ่งนะผมเอ้ยก็ยังสบายว่ะทุกคน <laughs> เท่านั้นแหละหนึ่งสองสามสี่ห้านะผมโอเคดักมันไว้ก่อนอันแน่ <laughs> ทีนี้แหละ ไอ้พวกประเภทว่าโจมตีใครไม่ตายเนี่ยมันจะต้องโดนดัก <laughs> เสร็จชัดอย่างแน่นอนโจมตีไม่ทันแล้ว <laughs> พูดเลยว่าไม่ทันแล้วโอเค แม่งโคตรเท่ <laughs> ป้องกันได้หมดเลยนะผมเปลี่ยนตัวสิครับ โจมตีหนึ่งสองสามเอ่อไม่พอนะผมต้องโจมตีสี่แต่ก็เท่านั้นแหละ <laughs> เพราะว่าฉันจะเหลือสามตัวแล้วแกเหลือแค่สองเท่านั้น แล้วก็โดนบีบ <laughs> แกก็ต้องใส่สุดเหมือนกันถ้าไม่ใส่สุดล้มฉันไม่ได้หรอกเพราะฉันมี stack สองไว้คุมแก <laughs> เป็นสาย manual ก็ต้องฉลาดในการป้องกันนิดนึงนะจะบอกให้ <laughs> เดี๋ยวพี่จะสอนให้ว่าทำยังไงเออตายไปนะผม ก็เราเป็นสาย defense นะผม ก็เรียกว่าก็ต้องเดา stack ฝ่ายตรงข้ามนะผม นะโอเคชนะแน่ๆ <laughs> ฉันจะไม่ปล่อยโอกาสแม้แต่นิดเดียวว่าให้พวกแกพวกแกได้สร้างโอกาสให้กับฉันแล้ว ถึงเวลาโจมตีให้ตายแกก็ไม่โจมตีฉันให้ตาย <laughs> ฉันเป็นเพื่อนพวกหนอนแมลง ถ้าไม่ตายแล้วก็จะอยู่เป็นร้อยล้านปี <laughs> เรียกว่าอยู่อดทนจัดๆรู้จักไหมแมลงสาบอ้าวเสร็จเราสิอย่างเงี้ยโจมตีเจ็ดเลยครับผมแน่นอน <laughs> ว้าวโอ้ยสุดจัด ป้าเล็กสี่ก็ยังอยู่ด้วยไม่ธรรมดานะผมเออสบตายไปแล้ว <laughs> ชนะเฟ้ยโอเค ปึ้มไม่ใช่ฝั่งตรงข้ามเป็นหนอนแมลงนะผมเป็นหนอนแมลงนะผมเพราะว่าหนอนกับแมลงรู้หรือเปล่าถ้าใครเป็นชาวเกษตรจะรู้ดีเลยนะผม ฉีดมันเข้าไปเถอะแม่งเจ็ดแปดวันก็มาก่ออีกแล้ว <laughs> แม่งอดทนไม่ตายจริงนะผมอ่ะก็พูดตรงๆเลยนะพี่ป๊อปเป็นเกษตรกรนะผมอยากรู้ใช่ไหมอ่าว่าพี่ป๊อปทำอาชีพอะไรพี่ป๊อปเป็นเกษตรกรนะผมแล้วก็ภูมิใจกับความเป็นเกษตรกรของพี่ป๊อปนะผมโอเค เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะต่อไปนี้เราจะเล่นไข่ฝันแล้ว <laughs> เราจะเล่นตลกแล้วเราจะเอาตลกร้ายเลยอะพูดง่ายๆอ่าอ่านี่เฮ้ยโรดิกัสยังไม่ได้รวมร่างเลยปะโถเอ้ย ตายแล้วเอาคอมปี้ไปดีกว่าโอเค เอาพืชเนี้ยเนี้ยอ่ะเลย <laughs> ดูอย่างกับโลกการรถไฟตรงข้ามเจออย่างนี้เข้าไปจะเป็นเช่นไรเนี่ยผมอืมอ่ะสำหรับใครที่มี อาชีพเป็นเกษตรกรเหมือนพี่ป๊อปนะผม ก็ไม่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจนะผมพยายามสู้นะผม อ่าก็ไม่เป็นไรนะก็โอเคดีอยู่ <laughs> อืม จนถึงเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็อ่าพยายามสู้กันเข้าไปนะผมอ้าวชิบหายแล้วเกมกลายเป็นเชิงดราม่าธุรกิจไปแล้ว <laughs> มาเอ้ยไม่กล้าเลยอ่ะไม่กล้าขยับอ่ะคิดดู ทุกคน พลังโจมตีเก้าร้อยมีเลือด สามพันสามร้อย ไม่กล้าขยับแม้แต่นิดเดียวเพราะเจอโดโดพิฆาตเข้าไป <laughs> เอาแน่ โจมตีหนึ่งโอ้โหคนนี้ไม่ธรรมดาโอ้โหเจ๋วแจม เสร็จเราดิอย่างเงี้ยอ่ะเถอะเอ้ยเฮ้ยเราจะต้องปราบไอ้บาเกเลียนตัวสุดท้ายด้วยนะโดโดต้องรอดชีวิตไปนะผมโอเคก็ได้อยู่ได้อยู่อะเด <laughs> มีห้าใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะล้มพวกแกให้ดูโจมตีสี่เหลือหนึ่ง สุดจัด เอื้อเจ็บสิครับโดโดก็ตายไปอีกตัวหนึ่ง <laughs> แต่เรา stack ครบแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนตัวสิครับอืม เหลือหนึ่งใช่ไหมเดี๋ยวป่าแบงหนึ่งสองสามสี่ห้าแถมไปเลยเดี๋ยวหาว่าไม่จริงใจกันจริงตายนี่แหละมันจะจัดมันต้องตายแล้วว่ะโอเคเรียบร้อยบังอาจกัดพวกเราไปสองตัว <laughs> มาลุงบัก กับสถานการณ์อย่างเงี้ยลุงบักคิดว่ายังไง <laughs> ใครกันแน่ที่อยู่เหนือจุดสูงสุดโจมตีใส่เลยนะลุงบักเอาจริงเลยนะเอื้อ ตายไปตัวหนึ่ง <laughs> เสร็จฉันละลุงบักฉันมีหกยังไงล่ะ <laughs> มันเป็นการเก็บออม stack ของฉันเอาไว้ตายซะลุงบักนี่แน่เรียบร้อยนะผม เหลือแกตัวเดียวแล้วสินะบาเกเลียน แกเป็นอะไรที่ฉันจะต้องผ่านไปได้อย่างง่ายดายอยู่แล้ว <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันเมบุรุษที่เรียกว่าโดโดอยู่โจมตีสามนะผมเอื้อตายไปตัวหนึ่ง จริงถ้าสู้ก็สู้ไม่ได้ <laughs> มีร้อยแปดสิบหกเองจะไปสู้ได้ไงโอเคป้องกันสองไว้ก่อนนะผม มีห้าเลยมีเก็บ stack หนึ่งไว้อีกเหรอไม่ธรรมดานี่พวกสูตรหนึ่งเนี่ยเป็นซีอิ๊วใช่ไหมได้เลยโจมตีสามเหลือสองนะผม <laughs> เราก็เล่นไปเรื่อยๆอ่ะพูดง่ายๆถ่วงเวลาไว้นะผม <laughs> กะว่าให้หมดก่อนนะผมจะให้ stack มันหมดนะผมดังนั้นเดี๋ยวมันต้องออกมันต้องออกอาวุธออกอาวุธอ่ะมันมีหกแล้วอ่ะเด็ก <laughs> เจงเพราะว่าเราต้องดูโอ้มีสองร้อยเองมันน้อยมากเลยนะผมจะโจมตีถึง สองพันหกร้อยเนี่ยต้องใส่สุดเลยทีเดียวโจมเออโจมตีสามผมไม่ตายอ่ะเด็ก <laughs> ผมไม่ตายอย่างนี้ก็ยับดิครับ เฮ้ยมันมีหกนะมันเหลือสามนะอ่ายัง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 ยับไม่ได้ป้องกันสามจริงด้วย <laughs> หมดแล้วสินะสำหรับ stack ของแก <laughs> ฉันยังเหลือครบสามตัวเลยทีเดียวมาเลย ถึงแม้จะสละคอมปี้ไปแล้วก็ตาม เอาอย่างนี้ก็ได้เลยอย่างนี้ก็ได้ตัวดิครับ ป้องกันโจมตีโถไม่ได้เราใส่ลุกเหมือนกันนะเด้ <laughs> โจมไปซะหน่อยนี่แน่ให้มันลดไปนิดหนึ่งโอเค เอาเด้ เรียก stack มันนะผมให้ stack มันหมดไปเพราะเราจะเปลี่ยนตัวมาซ้ำมันนะผมดังนั้นยั่วโมโหมันไปก่อนสำหรับเจ้าบาเกเลียนนะผมก็มาในลีกที่แล้วนะสำหรับเจ้าบาเกเลียนเนี่ย <laughs> บาเกชีพีตันมา โจมตีสามโอเค <laughs> ทำได้แค่นี้เองอะไก่กาอะไรเล่จริงๆ <laughs> พูดเลยว่าไก่กาป้องกันสามอีกแล้วป้องกันหนึ่งเท่านั้นว่ะโอเคก็เท่านั้นแหละเอาเด้ <laughs> มีหกสินะแต่แกก็ไม่กล้าโจมตีหรอกก็โจมตีแค่สามเท่านั้นแหละเอาเด้ <laughs> แล้วคิดว่าจะชนะได้โดยแค่นี้อ่ะ รู้แล้วมันต้องป้องกันหนึ่งอยู่แล้วนะผมเก็บ stack ไปเรื่อยๆดังนั้นซัดมันเลยหนึ่งสองสามสี่แล้วเก็บไว้สี่เหมือนเดิม อันแน่โดนสิครับอย่างเงี้ยเจ็บจุกไหมล่ะ <laughs> เอาเด้ <laughs> เอาเด้จะทำไงอ่ะเดี๋ยวโจมตีห้าผมก็ตายแค่ตัวเดียวนะผม <laughs> เล่นวันเล่นว่าถ่วงเวลาไปเรื่อยอ่ะพูดตรงๆโจมตีสามมาเด้เจ๋อเท่านั้นเอง <laughs> เหลือแค่เก้าร้อยยังไงแกก็แพ้อยู่ดิทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อันแหน่ป้องกันสี่หมดไปแล้วฉันโลจะไม่โจมตีหรอก โง่ที่โจมตีอะเด้ <laughs> เอาเด้ ทำไงอ่ะ เรียกว่าโจมจนหมดอ่ะ <laughs> เรียกว่าไถ่บาปไปเรื่อยโจมตีสามเหลือหนึ่งนะผม สิ้นสุดกันเท ไม่ว่าชาติไหนชาติไหน <laughs> อย่าอยู่เลย มันมานานแล้วไม่ต้องโดดโดดแล้วกูเองเลยเนี่ยนี่สามพันแปดเรียบร้อยนะครับผมโอเค <laughs> จัดการเองก็ได้ โอเค ฟื้นได้มาอีกแล้วหมดเวลาแล้วนะครับผมสำหรับช่วงเวลานี้ ถ้าใครได้ก็ขอแสดงความดีใจกับทุกคนที่สู้ฟันฝ่ากันมาตั้งแต่วันศุกร์มาจนถึงวันจันทร์ตอนสองทุ่มนี้นะผม คนที่ได้ไปก็น่าพูดตรงๆเลยนะ ก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้เล่นทั้งหมดนะผมแลนโดมิเนเตอร์ยังไงล่ะ <laughs> ชวนดีดขึ้นมาแล้วนะผมสำหรับวันพรุ่งนี้นะกับศึกเดือด เฮ้ย อันนี้น่าเล่นจะจัดอ้าวโอ้โห จะเปิดเข้าไปดูหน่อย ได้แล้วนะผมสำหรับเจ้า ERLIPHOSAURUS วู้ฮู้ปั๊บโอ้โห สองพันห้าร้อย ห้าร้อย นะผม เพราะมันรับประกันอยู่แล้ว ERLIPHOSAURUS วู้ฮู้ ชวนเจ็ดบิลอีก หนึ่งพันสามร้อย นะผมโหเจ็บใจมากเลย <laughs> เรียกว่าเปิดมาแล้วแบบว่าผมไม่ได้นะผม ก็คือแบบว่าไม่ได้ สิบห้า ใบนะ แพ็คมันมาทีหลังนะ ERLIPHOSAURUS วู้ฮู้ แซมก็ได้มาอีกใบหนึ่งนะครับผม อ่ะ ฟักไม่ได้ว่ะเต็ม อ่ะ เฮ้ย เล่นเลยเหรอ เจ้าเลยเหรอ <laughs> เจ้ากันเลยเหรอ เฮ้ย อย่าพึ่งดิ อุ้ย มันบังคับอะไรไหมเนี่ย ให้ใช้กินเนื้อสามตัวกับมด ไม่ได้บังคับด้วยล่ะ แจกแพนเทอร่าด้วยนะผม แล้วก็ไคไคโอโรโพซอรัสนะผม แล้วนอกนั้นไม่ต้องไปพูดถึง โอ้โห อยู่นี้แพ็คต่างๆ มันไม่แจกแบงค์เขียวเลยนะ น่าเสียใจกับผู้เล่นใหม่สุดๆเลยนะผม เพราะว่าการเก็บแบงค์เขียวก็จะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะผม อ่า ไม่ใช่ผมจะดูอันนี้ เนี่ยไม่แจกแบงค์เขียวเลยนะครับผม โอ้โห อะไรวะเนี่ย แต่ละแพ็คนะผม น่าเข้าไปตีไหมเนี่ย แบงค์เขียวก็ไม่แจกนะผม ตายแล้ว ผมสงสาร รู้สึกสงสารผู้เล่นใหม่นะ ยังไงก็พยายามเก็บสะสมแบงค์เขียวกันเอาไว้นะผม ตัวผมเองก็เป็นสายฟรีนะครับผม ไม่ใช่สายเติมนะ พูดเลย ถ้าใครอยากรู้ก็ดูตั้งแต่ซีซั่นแรกไล่มาเลยนะผม ก็จะเห็นเส้นทางการเก็บสะสมแบงค์ของผมมาเรื่อยๆนะผม ผมไม่ได้รีบเล่นนะ เพราะผมค่อยๆเล่น ผมไม่ได้อยากมาเก่งที่สุดนะผม ไม่ได้อยากมาเป็นที่หนึ่งในเซิร์ฟนะ เห็นไหมผมไม่ได้ทำอินโด อินโดมินัสเล็กผมก็ไม่ได้ทำนะ ผมตีในลีกได้มานะผม ทั้ง gen หนึ่งแล้วก็ gen สองเลย แล้วก็อินโดแรปเตอร์ผมไม่ได้ทำนะผม ถามว่าทำไมถึงไม่ทำ เพราะว่าเกมเนี้ยผมรู้ว่าอินโดแรปเตอร์คือเก่งที่สุดนะผมในสายเนื้อนะ แล้วก็แข็งแกร่งมาก สามารถเอาไปใช้ตีในสายอื่นได้ด้วย ยกเว้นสายน้ำอย่างเดียวเพราะว่าเราแพ้ทางใช่ไหม แต่ว่าผมอยากจะให้แบบว่าทุกคนโฟกัสไดโนเสาร์ตัวอื่นบ้าง เออ ไม่ใช่เอมึงอินโดมินัสเร็กซ์ เอาอินโดแรปเตอร์อย่างเดียว ไม่เห็นแล้วสู้กันก็เออ มีอยู่สองตัวสามตัวอยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้โฟกัสที่ตัวอื่นมันนะครับผมมันก็แบบว่าแข็งแกร่งเหมือนกันแข็งกร้าวเหมือนกันถ้าใครใช้แบบว่าถูกเวลาถูกจังหวะถูกวิธีนะผมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ป๊อปตั้งใจมาเก็บในเลเวล สี่สิบ ทุกตัวนะผม เรื่องมันมีเท่านี้แหละ ดังนั้นก็เลยจะช้าหน่อยนะ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็เริ่มรีวิวตัว Legend ระดับสองแล้วนะผมก็เพิ่งรีวิวตัวแรกไป <laughs> ไดโนไคลัสนะผมว่ามีน้อง เอฟ ซี คอมเมนต์มา ขอบคุณน้อง เอฟ ซี ทุกคนมากเลยนะที่คอมเมนต์มานะ ชื่อไดโนไคลัสนะผมพี่ป๊อปเรียกถูกแล้วนะ <laughs> ขอบคุณจริงอะพอจริงแล้วนะสำหรับค่ำคืนนี้นะ ถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะผม แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะผม ไปจริงแล้ว see you again ทุกคนแฟนดายังเล่นเยอะ <laughs> ไปแล้วไฟ